สวัสดีครับพี่น้องครับหอดแล้วครับหอดบ้านแล้วชัยภูมิ
เมืองภูก้า
เมืองผู้กล้าพญาแล อันนี้ ใบพัดครับใบพัดชัยภูมิ
มีช้างหลาย
ท้องให้เปิดดูเอา
<laughs> ท้องบ่ได้
มีสร้างอะไรอ่ะเดี๋ยว
<laughs> ดอกไม้งาม
ลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหม
หรือนามวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม
พระใหญ่สมัยทวารวดี เอ้า
ไปที่
นี่ดีวะ
ไปที่บ้านเอาลืมดอกกระเจียวได้ดิ ทุ่งดอกกระเจียวอย่างน่ะมีอยู่ดิ โอ้ขอบอกเคยทองอย่างเดียวเนาะ บ้านเจ้าของก็ได้ ดูแต่สุดยอดผ้าไหมพอละ
มันเปลี่ยนแล้วมันมาอีกอันนึงอย่างว่า ชัยภูมิภูมิใจภูมิหลายล้ำภูมิแผ่นน้ำภูมิพนาภูมิผ้าไหม
อ่า
ภูมิแผ่นดินภูมิชนคนภูมิใจ ภูมิใจเถิดภูมิใจ คนชัยภูมิมันว่า
อ่าเออ เอาไอ้ชิมทองดู
เกิดนองมาแดงมันเลย มาแดงไม่ใจภูมิจิ๋วะ
ไอ้บุ้งเหมือนแล้วเอาไอ้ชิมทองทองทอง
บ่ได้บ่ได้อยู่ในอยู่
ทองทอง
จำได้แต่
เอาลองเบิ่งดู
ภูมิใจละหวี
จะก่อนดู จะก่อนดู เอาเร็วๆ
ท่องบ่ได้ ลืมแล้ว
เอาเอามันคนใช้ภูมิประสนะ
คนใหญ่ภูมิคนใหญ่ภูมิ
นี่หาแยกโนนไฮแล้วครับเนี่ย หันมาเนาะกูเนาะ
อย่าสิบสอง
สองทัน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 
สิบเอ็ด เก้า
โอ้นี่ครับของฝากชัยวงศ์ครับมัม
แปด เจ็ด หก หม่ำครับหม่ำหม่ำ
เนี่ยเลี้ยงกันไซไล
บ่แม่นหม่ำจงมุกได้ครับ หม่ำบ่ทันดอก
ผ่าน เพราะว่าทางน้ำที่เขียวล้อเขาอีก เนี่ย เสียคนชัยภูมินั่น อันมันตายมันตายห้องนี้นะเพิ่ง
บ่ทันบ่ทัน อยู่ได้บ่เนี่ยหยุดได้บ่เนี่ย
เอา โอ้ตายเลยทั้งนี้ ออกนี่เลยนะ มาทันแล้วมันจอดตรงนี้ตำรวจจับ
บ้านเราต้องไป
เดี๋ยวพาวนมาอนุสาวรีย์ละ โอ้ยรถขนาดก็แล่นสาดแม่ที่จริงเพื่อนไอ้เขียวรออยู่
เอาไปมาเมื่อคืนรถอยู่นี่แล้วนะ
เมื่อกี้รถหนีมา
แมน แอร์ชัยภูมิก็เมื่อคืนนี้แล้ว หาดทะเลอยู่เสยเนาะบอกจูพวกหอยแครง
โอ้ น้ำ ป่าเพิ่งป่าลูกว่ะแล่นตกตกตก
เออ อืม จงภูมิใจเธอที่เกิด
คิวรถ
อะไรย้ำไม่หนาน้ำ
ท่วมเบิดเนี่ยนะ
อะไรอ่ะ ชักเอวไปละยี่ล้อเนี่ย
คิวรถอุบลศรีเกษอ่ะ
อะ
เนี่ยรถอุบลเชียงใหม่
เออ
เอ๊ะ
เนี่ย
พรุ่งนี้ดิ
เออ
อ่ะ
เอา
ไปศรีเกษก็ขึ้นนี่แหละ
โอ้สีกีดอ่ะอ่ะบ่รู้เด้อ
เอา
บ่เคยมาขึ้นเนาะ
ก็ผ่านไปเยอะ
บ่ บนศรีสะเกษดิ
เชียงใหม่
ต้องถามซุ้มล้างงานดู
วน
อืมแม่น
กับผักล้านมัน
กลับบ้านกันเลย
ล้านกระย่อย
บนมา โอ้โบราณดูลาสองแกนี่
ต่างคนต่างได้ไปละปีนะ <laughs> ไว้หมากก็ทำซาปวดเอวมาบ้าน ไอ้ชิมก็มาอย่างเงี้ย
แต่งงานลูก
เออมาอย่างงั้นลูกกับมาเบิ่งแม่ ผมก็มาตัดอ้อย มาด้านหลัง
โอ้ย ตาน้อย
แต่บักล้านมาดูกูมู
ว่า อันปวดเอวนี่ดอกอันรู้ล่วงหน้าได้จังไหนสนอกว่าที่ปวดเอวเนี่ยสนอก
ขี้สัตว์เลย
ไป
ไปกระเป๋าตรงนี้
ไป ไปกระเป๋ากัน
โอ
รู้เรื่องหน้าได้ไหนว่าเจ้าของที่ปวดเอวตอนเช้านะเนี่ย
้ ผมไม่รู้ตั้งแต่
ตีห้าตีห้าครึ่งไอ้เสียงเสียงมาเราไปถามมัน อันแม่ค้าอยู่นั่นน่ะว่า
เออ
คิ้วรถไปเทวมีตอนไหน ไม่เรารู้ได้เนี่ยเรายี่ปวดเอวตอนมงกว่า
เออ โอ้
ครับจะพอด้วยเนี่ย
ออกไปแล้วแหละ
อ่าโทษ นะครับผ่านไปผ่านมาตั้งได้ไหว
เอา เป่าแดงไปใส่ว่าสนุก กลับบ้านรถท่านบ้าน
รถคือรถบังใช้หมด
ขึ้นรถบักใจไปตลอดวะบ่รู้เลี้ยงตั้งแต่ โอ้ปวดเอวคืออะไรมั้ย
ย่างย่างเขียงก็
คืออีกว่าเมื่อกี้ทำตาหลังโก้งอ่ะ ขึ้นรถไปแล้วขี้
โอ
กูรถไป้ทีนะ
ทางตรงเลยแหละ
พอขึ้นรถไปแล้วเหยียบชิงนี่ไปใช่ไหม
เป็นทรงนั่นแหละมึงทรงอ่ะ แผนแล้วอ่ะ
โอ้เปลี่ยนกับเปลี่ยนการโว้
มันคืนนี้ยังดีๆเนาะ
มึงขึ้นยังดีๆตีห้าครึ่งจะเราไปถามร้านค้าว่ากลับบ้านเขาไม่คิดว่า
มีรถพาต่อยดิ
รถอะไรได้ห้วยไม่อยากวะ แล้วเราก็รู้ได้ว่าตอนโมงกว่าเราหยิบปวดหลังซะหน่อย พอกระเป๋าเอาป้อมไว้แหละ
อยากไปบ้านเด้มันไกลบ่ได้ไปเด้มื้อนี้
แล้วใจให้ไอ้คิมแล้วล้าดูอะไรกัน ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่แซ่บที่สุดในจังหวัดชัยภูมิ
แม่นบ่
ก๋วยเตี๋ยวเจหลี
อีหลีพาเพลินบ่
ยินดีตอบ ช่วยพานำ
ตาช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลิน ชัยภูมิก็บ่แพ้ผู้ใดละของอยู่ของขายของกินก็ได้ เสียทีแต่บ่มีโรงหนังแล้วตะกี้มีโรงหนังอยู่เนาะ
ไอ้ที่มัน
มี
ไอ้ที่มันลงหนังเจ้าพระยาไปเลยทั้งเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีบ่ชัยภูมิ
นี่เจ้าพระยาซอยหนึ่ง
ฮะ
ไปเรื่องเดียว
ว่ะ
อ่าซอยเดอะเกียรติก็จะเป็น
เคยมาเบิ่งอยู่ในแต่ก่อน
สิริชัยป่ะ
สิริชัยกับรัตนสิริ
เออ
อ่ามาหลังมานี่เป็น
นี่อย่างนี้
เบลซีนีมา
เอออยู่ทางนี้เคยมาเบิ่งเทียนนึงอยู่ทางนี้ละ
มีอยู่บ่
มีถั่ว
เอา
เดี๋ยวนี้มันมีบ่เดี๋ยวนี้
แต่ไม่รู้ว่าหน้าที่ผมมีแล้ว
บัวบัว เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
เอาไว้เคยมาเบิ่งอยู่แต่เป็นหนุ่ม
เอออยู่โรงแรมอยู่หม้องกัน
มาเบิ่งเออ จักช่วงไหนล่ะมามาเบิ่งสะดวกกัน
รัตนสิริ
อยู่ซอยหนึ่ง
เอออยู่ซอยบุล่ะ
ไอ้ที่เนี่ย
ขึ้นไปอู้มันขึ้นไป
หอนาฬิกาครับ
โรงหนังนี่เลย
เออบัดนี้
ไปปุ๊บปั๊บปั๊บไป
ไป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 
บัดนี้เขามาเลิกเป็นหม้องขายผ้าเนี่ย
มีหอนาฬิกา
เลิกเป็นหม้องขายผ้าอยู่ในเนี่ยนะโรงหนังเก่าน่ะ
เรียนครับ
แล้วก็มีเส้นนี้ก็มีอ่ะหม้องนึงเนี่ยหม้องเนี่ยเคยมาเบิ่งอยู่
ก็บ้านย่าผมอยู่ซอยหนึ่งเจ้ากันเนี่ยบ้านผมอยู่หลังโรงหนังนะ
โอ้บ่ได้ไปกินบักตานอนแล้ววะ
ปู่ผมก็เป็นพ่อ เป็นเจ้าของโรงหนัง
โอ้เบิ่งน้ำเด้อเบิ่งน้ำเด้อน้ำไหลบ่ อันนี้มาว่านปลาบ่
นี่แหละครับ ทาง เข้าบ้าน ทางเข้าบ้านตรงคำบกสเลยครับ ตรงคำทางเข้าบกสเลย
เราจอดที่นี่เราจอดนี่ก็ย่างครับ ไปมาส่ง ร้านเข้าบ้านตรงนี้ บอกย่างครับ
ต่อได้ไหมต่อน้องแดงเนี่ย
ที่น้องแดงมา ลงไอ้หาด
ผู้ใดมา
บ่ต่อนครชัยนะ
ผู้ใดมาเมืองเลยมาลงชัยภูมิก็มาลงนี่ครับ
เออบ่ต่อนครชัยเลย
นี่
วันชัยแอร์
นครชัยแอร์เนี่ยทางเข้าบ้าน
วันชัยแอร์
ตรงข้ามโรงงานสัตว์ครับ
วันชัยแอร์ครับ
ผับอยู่หน้าบ้านก็มีผับบ้านผมอะ โอเอซิสดันผับ
อันนี้ลูกข่าวสัตว์
<laughs> โรงขาสัตว์ก็มี
นอนไป
ชุมชนโนน
ไปไหม
ชุมชน
คนสัตว์
โนนส้มมอ
โนนสแหม <laughs> สแหมซุเมอร์ซุเมอร์เลย
โอ้มาหาลูกพี่กบก็น่าวะ
มึงบ้านมึงที่นี่เราสุดท้ายกลับบ้านก่อน
โอ้ยพ่อใหญ่นั่นบ่ได้มาดอกพ่อใหญ่อ้วน
ไปจอดอย่างในปั๊มกินเขาเนี่ย
จานแม่นวะ
โอ้กล้องหลายตัวแล้วปะตัวตรงมาไหม แล้ววันเหตุมันมาเกิดได้ตามเนี่ย ก็ค่อยเบิ่งกันนะ เนี่ยที่มึงเนี่ยเห็นบอกสามเหลี่ยมน้อยๆเด้อ
อืม
สามแสน มันไปบังหน้าบ้างพอซะเนี่ย
อ่าบีบเตียเด้อลืมบีบเตียบางทีน้อยแบ่งเรียนลำเรียนนั่ง
วันเสาร์ด้วยพุ่นน่ะ
เออนั่งเฮ็ดเหี้ยผู้ใดเนาะนะวะ
ตาจิงน้องฮอดบ่เนาะ เจ้าจิงเข้าเลย
อ่า ก่อนนะครับ
มันหาจม
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
หาหมุจอดรถอยู่ด้วย
มันตั้งใจไปกินอยู่นี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เข้าบ้านเออ